สวัสดีครับ บีมเพชรยนต์ครับ เจ้าที่ฝ่ายการตลาดบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ มีนบุรี กรุงเทพ วันนี้เรามีรถอะไรมานำเสนอครับ เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ บอกได้เลยว่าสเปคคันนี้เนี่ยนอกจากจะบรรทุกหนักได้แล้วเนี่ยสเปคของเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของความปลอดภัยให้มาเต็มลำเลยครับผมก่อนรับชมคลิปนี้ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามไว้ในช่องเพชรยนต์รถมือสองด้วยนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะนำเสนอเอ่อจะเป็นกระบะวีโก้เป็นตัวหน้าแชมป์ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้โฉมเขาจะเป็น single cab หรือเราจะเรียกว่าหัวเดี่ยว หัวเดี่ยวตัวนี้เนี่ยโตโยต้าเนี่ยได้ทำออกมา สาม รุ่นนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล สองจุดห้า ดีเซล ซี เอ็น จี และ สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ ซึ่งเป็นเครื่องเบนซิน เดี๋ยวตัวนี้มีระบบความปลอดภัยที่มีจุดเด่นนอกเหนือจากการบรรทุกอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับผม กระบะบรรทุกที่มีมากกว่าการบรรทุกนะครับ ในน้ำหนักบรรทุกที่ตันกว่าๆถึง สอง ตันเนี่ยนะครับ เอ่อ ของเขาเนี่ยมีตัวระบบความปลอดภัยให้มาด้วยนะครับ เอ่อ อย่างแรกก็คือพวงมาลัยที่สามารถยุบตัวได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ในการชนด้วยความรุนแรงจากข้างหน้านะครับ จุดที่สองก็จะเป็นคานเหล็กนิรภัยนะครับ ซึ่งจะแฝง อยู่ภายในประตูนะครับ ภายในแผง control ของประตูด้านข้างนะครับ จุดที่สามก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างนิรภัยนะครับ ลดแรงกระแทกเหมือนกันครับ หากมีการชนกระแทกจากด้านหน้าจากด้านข้างนะครับผม จุดต่อไปจะเป็นกระจกบังลมหน้านะครับ เขาเรียกว่าจะเป็นกระจกนิรภัยนะครับ ซึ่งเวลาแตกเนี่ยก็จะไม่กระจายออกนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุกับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร โตโยต้าคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับสำหรับตัว Single Cab คันนี้นะครับ โดย ตัวแป้นเบรกนะครับ สามารถยุบตัวได้เมื่อเกิดการชนอย่างรุนแรงจากด้านหน้านะครับ ลดการบาดเจ็บ ของบริเวณช่วงขาของผู้โดยสารและ ผู้ขับขี่เองนะครับผม ด้วยเครื่อง สองจุดห้า นะครับ ดี โฟร์ ดี ของ Toyota ให้พละกำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า และยังมีระบบความปลอดภัยให้มาด้วยนะครับ หากกรณีที่เกิดการพลิกคว่ำหรืออุบัติเหตุนะครับ ระบบวาล์วน้ำมันของ Toyota คันนี้เนี่ยก็จะตัด โดยอัตโนมัติเพื่อป้องกัน อุบัติเหตุในเรื่องของเพลิงลุกไหม้เกี่ยวกับตัวรถ นอกจากนี้ โตโยต้ายังคำนึงถึงในเรื่องของอาการประหยัดน้ำมันนะครับ จึงได้ออกแบบเครื่องตัวนี้เนี่ยให้สามารถเติมไบโอดีเซลได้หรือว่า บี ไฟว์ นะครับ เพื่อลดต้นทุนในการ ขนส่งและก็ต้นทุนในการประกอบการของผู้ประกอบการด้วยนะครับ ดีมากๆเลยครับ ครับและสำหรับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอตัว Toyota Vigo โฉมหน้าแชมป์นะครับซึ่งโฉมหน้าแชมป์เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือตัวกระจังหน้าสกู๊ปดักลมนะครับซึ่งค่าตัวของคันนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาท นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับซึ่ง หลายๆองค์ประกอบนะครับนอกจากจะสามารถบรรทุกหนักได้แล้วนำไปใช้เป็นจุดเด่นของผู้ประกอบการนะครับสามารถนำไปใช้งานตามวัตถุประสงค์ของผู้ประกอบการได้แล้วนะครับตัวนี้ก็ยังสามารถเติมน้ำมันไบโอดีเซลได้ แล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของระบบความปลอดภัย ทั้งในเรื่องกระจกนิรภัยนะครับระบบเบรกเบรกที่สามารถยุบตัวได้นะครับโครงสร้าง ต่างๆ สามารถรองรับแรงกระแทกได้ ซึ่งออกแบบมาให้ safe กับผู้ขับขี่โดยเฉพาะนะครับผมหากคุณลูกค้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง แปด สอง แปด หรือทางช่องทางเพจเพชรยนต์นะครับ เพชรยนต์รถมือสองเกรด A ราคาถูก แล้วก็ช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ มีแอดนำหน้า พี เอช อี ที วาย โอ เอ็น ที เพชรยนต์ครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องเป็นโนด้วยนะคะ บ๊ายบาย